สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผู้นิยม แล้วก็อนุรักษ์สะสมพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอนำเสนอนะครับ พระสมเด็จไชโยนะครับผมหรือพระสมเด็จเกศไชโยนะครับผม ว่ากันว่า พระสมเด็จเกศไชโยนะครับ ผู้สร้างก็คือสมเด็จโตเป็นคนสร้าง อย่างเช่นวัดระฆังกับบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับผม นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ค่อนข้างพิเศษอยู่หน่อยนึงนะครับผม องค์นี้นี่เป็นเนื้อโลหะนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เนื้อตะกั่วนะครับผม มีความหนักตึงมือพอสมควรนะครับผม รูปแบบฟอร์มก็เหมือน ดังของวัดเกศไชโยเนื้อผงทั่วไปนะครับผมแต่องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะฮะ ก็ มีลักษณะ ผิว อะไรต่างๆนี่นะครับผม ก็แลดูเก่า อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตรงด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นตัวอักษรจีนอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ ซึ่งผมไปค้นหาความหมายออกมาได้นะครับ อ่านว่าจี้นะครับผม คือมีอักษรหมด4ตัวนะจากที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่4ตัวแต่ผมเนี่ย เห็นแล้วก็สามารถอ่านออกมาได้โดยการ ที่ไปเทียบกับความหมายนะครับ จากอาจารย์มงคลนะครับผม ก็คือมีคำว่าจี้แล้วก็จี้นะครับ ซึ่งแปลว่าความสุข ส่วน อักษรสองตัวข้างล่างนี่ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจี้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับ อาจจะเป็นจี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม มีความคล้ายกับสองอักษรบนแต่ว่า มันมีลักษณะผิวที่แบบ อะไรนะเป็นส่วนที่มีเนื้อเกินขึ้นมาแล้วก็มีคราบ อย่างเงี้ยครับผมคราบสิ่ง บางอย่างปกคลุมอยู่นะครับก็เลย ไม่แน่ชัดว่า จะเป็นจี้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่า ภาษาจีนนี่มีขีดเกินมาตัวสองตัวนี่ความหมายก็เปลี่ยนแปลงนะครับผม คำว่าจี้จี้นี่ก็หมายความว่า ความสุขใช่ไหมครับผม อย่างเป็นเช่นว่านะความสุขแบบว่า มีความชัยโยโหหิ้วนะครับผม ก็ตรงกับ สมเด็จเกศไชโยนี่พอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็คือถ้าเกิดว่า ในความหมายนะครับคือพระสมเด็จองค์นี้ก็คือใครที่ บูชานะครับก็จะมีแต่ความสุขนะครับตลอดไปนะ อันนี้ก็แม่พิมพ์ก็ หล่อเป็นองค์ๆนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ไม่มีความแน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับผม แต่ว่า ก็อยากจะนำเอาพระสมเด็จ ที่ผม มีนะครับ เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าถ้าใครมีประวัติที่มาที่ไปอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็ วานคอมเมนต์ ในกระทู้ให้ด้วยนะครับผม หรือว่าอาจจะพิเศษตรงที่ว่าอาจจะไม่มีใครมีก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นมาไหน ผมลองไปหาใน Google ดูแล้วก็ไม่มีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูนะครับว่า พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นลักษณะยังไงครับ นี่ครับ นะตอนนี้ต้องเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ครับ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อโลหะแล้วเราไม่ได้แบบ คือไม่ได้แจ้งมาก่อนนี่ก็ดูไม่ค่อยออกนะครับ อาจจะมีคนบอกว่าอาจจะเป็นเนื้อใบลานหรือเปล่า หรือว่า เนื้อดินอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตรงนี้ก็ทำมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็มี คราบความเก่าอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลองเอากล้องส่องเข้าไปดูด้วย ว่ามันเป็นลักษณะยังไงผิวภายนอกเนี่ย แต่ที่เห็นนะก็มีแบบ มีบางทีก็มีคราบขาวๆ ขึ้นมานะครับ สีคล้ายๆนม แล้วก็เหมือนสีหินปูนในประมาณนี้ นี่ครับผม เห็นไหมมีเหมือนกับว่า คราบหินปูนอะไร อาจจะเป็นพระลงกุมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีหมวดตัวอักษรจีนนี่ก็น่าจะเป็น จัดอยู่ในกลุ่มสมเด็จวังหน้า นะ ที่ว่ามีชาวจีนเข้ามามีส่วนร่วมสร้างเพราะว่าก็อยากได้ วัตถุมงคล ตามแบบแนวของตัวเองเนาะก็มีอักษรจีนอะไรอย่างเงี้ย บ้างก็มีเป็นอักษร เกี่ยวกับ นามสกุลของเป็นนามสกุลไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นแซ่เนาะของพี่น้องชาวจีนนะครับแล้วก็ คำมงคลในต่างๆนะครับซึ่งผมไปหามาได้ นะเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม นี่ครับผมตัวอักษรจีน4ตัวนะครับ ก็เก็บเอาไว้บ้างองค์พระสมเด็จองค์แปลกๆอันนี้ครับผมก็ หาเก็บไว้ บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเยอะเพราะว่า มีองค์เดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปหาเยอะครับผม เอาแค่พอมีนะ แบบแบ่งๆกันไปสะสมบูชากันบ้างนะครับผม นี่ครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอักษรจี้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่า เนี่ย ส่วนขอบด้านข้างนี่ก็ เป็นอย่างนี้ครับ ความคมว่ามีความคมไหมก็ จะว่าคมซะทีเดียวก็ไม่คมนะเห็นไหมฮะ ก็ทื่อๆ ทื่อๆเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ก็พิจารณาแล้วก็คือ ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราได้มาเราก็เก็บเอาไว้ นะ เผื่อจะดีก็ โชคดีไปเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะ ก็คือเป็นของหายาก ไปเลยนะครับ สำหรับเนื้อโลหะด้วยแล้วก็ เป็นสมเด็จวังหน้าด้วยซึ่ง สมเด็จวังหน้านั้น พุทธคุณทางด้านไหนแล้วใครเป็นผู้สร้างอะไรยังไงนี่คิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยอ่านมาผ่านตาแล้วก็เคยรับรู้มาบ้างแล้วนะครับผม สำหรับองค์นี้ทางจะแขวนคอไม่ได้นะเพราะว่า รวมแล้วคือค่อนข้างหนักนะก็คือแขวนคอนี่น่าจะ ตึงๆตรงหลังคอพอสมควรเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความเหนียวเนี่ย พระสมเด็จนี่ถ้าเป็นเนื้อเกี่ยวกับโลหะนี่ก็น่าจะ ช่วยเกี่ยวกับพวก กันพวกรังสี กันพลังงานลบแล้วก็ คือตรงนี้เป็นส่วนที่ดีอยู่นะครับก็คือการรังสีกันพลังงานลบแล้วก็ กันสิ่งที่เป็นพวก ไม่ดีนะครับเข้ามา ที่ตัวได้นะครับผม โดยเฉพาะเนี่ยความสุขนี่นะครับผมน่าจะทำให้เนี่ย สิ่งดีๆเนี่ย เข้ามาสิ่งไม่ดีก็อย่าเข้ามานะครับผม นะ เนี่ยครับผมพิมพ์เกศไชโยเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่าย ใน ถ่ายทิ้งท้ายนะครับถ่ายเป็น ซูมเข้าไปในผิวพระนะครับว่าจะดูว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูเลยครับผม ก็ตรงส่วนนี้นะครับผมก็ ทำการ ใช้กล้องนะครับในการขยาย นะครับ เราจะเห็นค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่ามี เหมือนมีวัตถุ หลายอย่างนะครับอยู่นะครับ แล้วเพราะตรงส่วนนี้คล้ายๆกับพวกคราบปูนหรือว่า อะไรที่เป็นตัว เป็นตัวซึมออกมาจากเนื้อโลหะนะครับออกมาที่พื้นผิวนะ แล้วก็ ในบางจุดอาจจะเห็นเป็นพวกเหมือนกับว่ากรวดทรายนะครับผม น่าจะมาจากพวกเบ้าหล่อ หรือว่าตรงจุดที่ว่า ทำการตาก ไม่ทำการตากบอกว่าทำการวางเนื้อพระเวลาที่หลอมเสร็จใช่ไหมฮะก็เคาะออกมาแล้วก็วางไว้ตรงแล้วก็ไว้ตรงจุดนั้นนะครับ ในขณะที่เนื้อโลหะกำลังยังร้อนอยู่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงช่วงของหัวเข่านะครับ แล้วก็ จะมีจุดโลหะเล็กๆนะครับผม เหมือนกับ สามารถที่จะ เขาเรียกว่านะเล่นกับแสงใช่ไหมคือตะแคงตะแคงมาแล้วให้แบบ ตัวของ โลหะวิบวิบวับได้นะครับผม มีการรวมตัวกันเป็นจุดๆกระจายตัวอยู่ นี่ครับจากที่เห็นใน ภาพนะครับใน <coughs> กล้องวิดีโอนะครับ จะเห็นเหมือนกับว่ามีการเหมือนกับว่า ระยิบระยับนะครับของแสงนะครับ ที่เกิดจาก แสงที่อยู่ในกล้องผมเนี่ยกระทบกับ วัสดุชิ้นนั้นนะฮะ ในกลุ่มนั้นนะครับผม บางทีก็เห็นเป็น โลหะสีออกน้ำตาลคล้ายๆสีเลือดหมูหรือว่าน้ำตาลใสนะครับ อยู่ที่ ผิวๆของโลหะนี่นะผม ไม่แน่ใจว่า เขาจงใจที่จะเอาวัสดุประเภทนี้เนี่ย โรยในเบ้าด้วยหรือเปล่า นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าจากที่เห็นนะครับ พวกเนื้อตะกั่วพวกนี้ความร้อนไม่ได้สูงมากเนี่ย เพราะนั้นไอ้พวกแร่พวกที่ว่าเขาตั้งใจโรยเอาไว้เนี่ย ก็น่าที่จะไม่เสียสภาพนะครับ หรือว่าไม่ละลายนะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่มันเป็นเหมือนหินปูนหรือว่าไอ้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ก็กระจายอยู่ทั่วองค์เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอนำเสนอ พระสมเด็จ เกศไชโย หรือว่าสมเด็จไชโยนะครับ สำหรับองค์นี้ที่ค่อนข้างดูพิเศษนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ผมมีความสุขกายสุขใจนะครับ มีความปิติ ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ